อ่ะ อัดละ
ก็เจอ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 กินต้มเลือดหมูกินลันโล
อืมมามีซื้อมาให้น้องเอิร์ธด้วยนะ
ซื้อมาให้น้องด้วยด้วยนะ
อืมอันไหนคือต้มเลือดหมูชี้สิ อันไหนคือต้มเลือดหมู ไหนถ้วยไหนคือต้มเลือดหมูไหนชี้สิ อ่าน้องเอิร์ธชอบ no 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 ไม่เอามือจิ้มอ่ะเช็ด
นี้
เอาใช้ช้อนตัก
นี้
ใช่ใช่ใช้ช้อนกลางสิลูก อันนี้บ้านน้องเอิร์ธมีอะไรกินมั่ง มีต้มเลือดหมูมีอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้องเอิร์ธผัดอะไร เอิร์ธ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> มามีดูสิไก่บอนชอนฉัน
ไก่ต้มเลือดหมู
อืมต้มเลือดหมู
สีแดง นี่หยุดไหม
อะไรนะครับ
นี่หยุดไหม
ไม่เผ็ดลูกมันไม่เผ็ดแม่ไม่ได้ใส่พริกเลยเห็นไหมในถ้วยน้ำแกงไม่มีพริกเลยครับ